สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะทาง BMC TV Zonta Academy by ซอนต้ากรุงเทพหก ซึ่งเป็นตอนที่ว่าด้วยเรื่องของความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะดิฉันถวิลวดีบุรีกุล ซึ่งเป็นนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพหกกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของการลดช่องว่างระหว่างวัยด้วยการสื่อสาร ซึ่งพบกับวิทยากรนะคะ วิทยากรของเราวันนี้น่ารักมากนะคะ คุณณัฐพงษ์รอบคอบ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท โอ ทู Inter จำกัดนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะพบเห็นว่าในสังคมของบ้านเราเนี่ยความแตกต่างระหว่างวัยมีความสำคัญมากเลย แล้วก็ความคิดที่แตกต่างกันของคนระหว่างวัยทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในหลาย ๆ เรื่องนำไปสู่ความขัดแย้งในทางการเมืองอีกด้วยนะคะ สาเหตุมาจากอะไร แล้วอาการมันเป็นยังไงแล้วเราจะแก้ไขได้อย่างไรนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงในอนาคต วันนี้ต้องพบกับคุณณัฐพงศ์ก่อนเลยนะคะซึ่งคุณณัฐพงศ์อยากจะให้คุณณัฐพงศ์ช่วยอธิบายเรื่องของช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยมันมันมันเป็นลักษณะยังไง
ครับผม
แล้วมันทำให้เกิดผลอะไรคะ
ซึ่งจริงๆต้องเท้าความนิดนึงนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเด็กๆเองเนี่ยอาจจะมองว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ใช่คนของประเทศใดประเทศหนึ่งละ
ค่ะ
เขาเป็น global citizen
ค่ะ
เราจะได้ยินคำนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคำว่า global citizen แปลว่าเราใช้ทรัพยากรร่วมกันบนโลกใบนี้นะครับใช้วิธีการ sharing กันนะครับหลายๆประเทศเนี่ยก็พยายามจะเน้นเรื่องของ global citizen กลับมาในเรื่องของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งอย่างที่อาจารย์นะครับได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้เอ้ยมันเกิดเป็นปัญหาหลายด้านเลยนะครับอย่างที่บอกว่าเด็กรุ่นนี้ก็จะเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีรุ่นนี้
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนถ้ายกตัวอย่างนะครับสมัยก่อนผมจะจีบกันกับแฟนก็จะต้องเขียนจดหมายกัน
ค่ะ
โทรศัพท์หยอดตู้เดี๋ยวนี้ไม่นะครับ
อืม เร็วมาก <chuckles>
เร็วมากส่งไลน์ไปแป๊บหนึ่งอ่านละ
อา
หรือโทรเอ้ยไม่แน่ใจอยู่ไหนเนี่ย FaceTime หากัน
ค่ะ
เทคโนโลยีก็จะมาพร้อมกับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าเทคโนโลยีต่างยุคต่างความใช้ชีวิตของเขาก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม แล้วการเข้าถึงเทคโนโลยีที่แตกต่างกันด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะมองว่าเอ้ยเด็กสมัยนี้ทำไมใจร้อน
อืม
เพราะทุกอย่างมันเร็วไปหมด
ค่ะ
แปลว่าอะไรโอ้กว่าโอ้สามวันหนุนจดหมายกว่าจะไปถึงกว่าแฟนจะได้อ่านกว่าจะได้ตอบกลับมันทำให้ไลฟ์สไตล์หรือชีวิตนี่มันต่างกัน
ค่ะ แล้วการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเขาเร็วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็รอบด้านเราต้องเข้าใจว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยไปหลอกเขาไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
หลอกเขาไม่ได้เลย
แล้วมันเกิดช่องว่างได้ยังไง คน คนสูงวัยเขามองไม่เข้าใจหรือเขาช้าหรือว่าฟังไม่ทันหรือเขายังไงคะ
คือพอเราเติบโตมาในยุคนั้นเทคโนโลยีแบบนั้นก็จะหล่อหลอมให้เราเป็นคนแบบหนึ่ง
ค่ะ
เด็กเติบโตมากับเทคโนโลยีแบบหนึ่งก็จะหล่อหลอมให้คนแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอันมันเลยทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวัยครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเอ่อเราบอกว่า ลูกทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะหนึ่งสองสามเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
หนูหนูตำเอ่อร้องเพลงในครัวไม่ได้เดี๋ยวจะได้สามีแก่
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นความเชื่อแต่ก่อนเนี้ย
เอาสากกับครกมาตำเล่นไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวหน้าอกยาน
อ๋อ
สอนอย่างเงี้ยรุ่นผมมาสอนได้แต่สอนเด็กรุ่นนี้ไม่ได้
อืม อืม
ก็ต้องให้เหตุผลว่าเมื่อไหร่เราร้องเพลงน้ำลายจะกระเด็นลงไปในอาหาร
อา
ตำครกกับเอ่อเอาสากเนี่ยตำกับครกหินเปล่าๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดเศษฝุ่นผงเวลาเราตำน้ำพริกไอ้ผงหินมันจะหล่นลงไปในอาหาร
ค่ะ การหลอกแบบเดิมเนี่ยเด็กเขาไม่เชื่อแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เพอเจอร์
แล้วเด็กก็ทนไม่ได้กับการสอนแบบนี้
แต่พอยุคมันต่างกัน
ค่ะ
เราจะไปสอนแบบเดิมก็ไม่ได้แล้วทีนี้ช่องว่างระหว่างวัยเกิดขึ้นชัดเจนในช่วงของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะฮะ
ค่ะ
เดิมเนี่ยเราจะส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนตอนนี้ไปเรียนไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่มีบทบาทสำคัญกับลูก
อืม
เด็กเล็กๆนี่หนักเลยพ่อแม่ไม่ไหวเลี้ยงละโยนแท็บเล็ตไปให้อันนึง
อา อา แล้วมันเกิดอะไรอะ
สายตา
เด็กสื่อสารกันด้วย ไม่ต้องพูดกัน ใช้มือกดไปกดมา
มันทำให้อย่างนี้ฮะมันทำให้เขาเนี่ยได้รับข้อมูลที่เราไม่ได้กรองตลอดเวลา
อา ค่ะ
ยังยังต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเด็กเล็กมากมีขั้วการเมืองชัดเจนแล้ว
อ๋อ เพราะเขา เขารับ รับทางสื่อเนี่ยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับแต่ว่าก็ไปประมาทเขาไม่ได้ว่า
อืม
เอ้ยไอสิ่งที่เขาแสดงความคิดเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องฟัง
อืม
โดยเฉพาะแง่มุมของการเมือง
อืม
เด็กเราต้องฟังเด็กต้องฟังต้องฟังแบบเปิดใจ
ไม่ แต่ว่าอาจารย์ก็สงสัยว่า
จริงๆ
เวลาเด็กรับสื่อเนี่ย เด็กเชื่อไปเลยหรือยังไงคะ มันมาบ่อย ๆ บ่อย ๆ จน จนเชื่อไปได้เลยหรือว่ายังไง?
จริงๆต้องบอกว่าจะมีสองฝั่งเสมอ
ค่ะ
ฝั่งที่เด็กเขาเห็นแบบนั้น
อืม
กับอีกฝั่งหนึ่งที่เราพยายามรู้สึกว่าเอ้ยทำไมไม่ฟังข้อมูลสองด้าน
อืม
ต้องบอกว่าข้อมูลที่ให้ก็ไม่เพียงพอ
ค่ะ
เด็กฟังเขาไม่ได้ฟังแค่ตัดตอนช่วงสั้นๆแต่เขาเนี่ยฟังภาพทั้งองค์รวม
อืม อืม
กลายเป็นว่าสื่อที่เขารับเนี่ยมันไม่มีข้อหักล้าง
อ
คือคืออืย่างที่บอกครับว่าเด็กสมัยนี้ถ้าคุณคิดว่าอย่างนี้โอเคคุณหักล้างคุณโต้แย้งคุณพูดคุยกันได้เลยบนบนเวทีของของความคิดเห็นถ้าคุณมีคำตอบให้เขาเพียงพอเขาก็เชื่อ
ม ตอนนี้ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจสิว่าจะใช้ไอ้เวทียังไง จะไปสื่อสารกันยังไงเนี่ย
นี่ครับเลยเป็นปัญหาใหญ่อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยที่เราคุยกันเป็นภาพกว้าง
ค่ะ
ทีนี้ภาพในครอบครัวนี่หนักเลย
อืม
หนักเลยเราจะเห็นสามีหลายคู่เนี่ยทะเลาะกันมากขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
work from home
อืม
อยู่เจอลูกอีกตกลงใครจะสอนการบ้านลูก
อืม
ฉันก็ต้องประชุมของฉัน
ค่ะ
พื้นที่ของคนเมืองมีจำกัดนะครับอาจารย์
ค่ะ เอ่อ ถ้ายิ่งอยู่คอนโดแคบเลย
เสียงเบาหน่อยลูก เอาเธอทำกับข้าวเงียบหน่อยฉันจะประชุมแล้วเอาเอาซูมสู้กันอีกอ่ะมัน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 เป็นปัญหาครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าปัญหาเรื่องของ generation gap เนี่ย จะเห็นชัดเจนในยุคนี้
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าสมัยนี้เนี่ยอย่างที่บอกอาจารย์นะครับว่าเทคโนโลยีต่างกัน เดิมเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารอย่างเดียว ตอนนี้หนักเลยนะฮะจะมีปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
financial เพิ่มขึ้น
อา เป็นยังไงคะเนี่ย?
ข้อที่หนึ่งคือเอ่อไม่ได้blame รัฐนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผม blame รัฐ ก็คือว่าณตอนนี้เรามี financial literacy knowledge น้อย
อา เรื่องของความรู้ทางการเงิน การจัดการทางการเงินมีปัญหา
ใช่ครับหนึ่งถามว่าคนต้องการหารายได้เพิ่มขึ้นไหม เพราะว่าอาจารย์ work from home เนี่ยบางบางบริษัทเขาลดเงินเดือนเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันผ่อนรถผ่อนบ้านไม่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 หยุดนะฮะดอกเบี้ย
อาค่ะเครียดมากเลยตอนนี้เครียดมาก
ดอกเบี้ยไม่ลด
คุณพ่อคุณแม่เครียดมาก
ใช่ครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดว่าเขาต้องไปหาเงิน
อืม
มีรายได้อยากมีรายได้เสริม ก็เข้าไปไหนๆบ้าง บางทีโดนมิจฉาชีพ หลอกมาลงทุนแบบนั้นลงทุนแบบนี้
หลอกลงทุนทาง Social
ใช่ครับ เยอะครับ
ค่ะ
สูญเสียหายผมว่าเป็นหมื่นล้าน
ค่ะ
นี่ยังไม่รวม เอส เอ็ม เอส ที่มาหลอกว่ามาจากกระทรวง Shopee นะ สนใจรายได้พิเศษไหม
อืม
ยังไม่รวมกับลักษณะของ Exchange ที่เป็น Forex
อืม
หรือแม้กระทั่งการหลอกแชร์เป็นในลักษณะของคริปโต
ค่ะ โอ้เยอะเลย
พอเทคโนโลยีใหม่ๆ มันมีเยอะฮะ มีการหลอกแบบหลายรูปแบบ
อันนี้คือหลอกผู้ใหญ่ แล้วก็หลอกเด็กหรือคน
เด็กเข้าเข้าถึงเลยอาจารย์ เด็กเนี่ยเข้าถึง แต่ประเด็นคืออย่างนี้ฮะ พนันออนไลน์ก็อีก
อา เด็กก็เลยพนันด้วย เล่น เอาเงินที่ไหนมาล่ะคะ?
ก็คือ ปัญหาก็จะซับซ้อนแล้ว ก็คือไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องของ generation gap มีเรื่องของการหลอกลวง
ค่ะ
การอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเกิดปัญหาขึ้นเยอะภายในครอบครัว สมมตินะครับ ผมติดพนัน
ค่ะ
สามีติดพนันฟุตบอล
ค่ะ
ผ่านเว็บ ก็ส่งปัญหาให้เกิดการทะเลาะกันภายในครอบครัว คนเข้าถึงเว็บการพนันเนี่ยมากขึ้น เพราะคิดว่าจะเป็นรายได้
ค่ะ แล้วสุดท้ายความเครียดเนี่ยก็ทำ นำมาสู่ความรุนแรงนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ ถ้าไม่สื่อสารกันให้ดีให้ความเข้าใจ แล้วก็ผลเสียหายเกิดขึ้นกับทุกคน โดยเฉพาะเด็กๆก็ลงที่ลูกนะคะ
ครับ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหา
ค่ะ
ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องช่องว่างเกี่ยวกับการสื่อสารอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ถึงวิธีการแก้ปัญหาการลดช่องว่างระหว่างวัยครับอาจารย์ สิ่งหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าวิธีการลดช่องว่างระหว่างวัยพ่อแม่ต้องเปิดใจก่อน
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเราเติบโตมากันคนละยุคคนละสมัย ข้อแรกเลยต้องยอมรับว่าเด็กเข้าถึงเทคโนโลยีเร็วกว่าเรา
อือฮึ
เข้าถึงได้มากกว่าเรา ดูข้อมูลรอบด้านมากกว่าเราเพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องวางหัวโขนว่าพ่อแม่คือที่หนึ่ง
อืม อืม
พ่อแม่ไม่มีวันผิด อันนี้ใช้ไม่ได้
อืม แล้วตอนนี้
พอเมื่อไหร่เราตั้งป้อมอย่างเงี้ย ปัญหาจะไม่จบ
ส่วนใหญ่ที่พูดถึงเนี่ย มันก็จะเป็นในสังคมเมืองหรือเปล่าคะ?
ทุกสังคมเลยครับ จริง ๆ ตอนนี้ถ้าถ้าถ้ามองนะครับ เอ่อเอาเรื่องปัญหาสังคมที่เราเจอกันง่าย
ค่ะ
ๆ ก่อน Teen mom เนี่ยหรือ
อืม
หรือคนที่ท้องก่อนวัย
ค่ะ
ท้องในในวัยเรียนเนี่ยคุณแม่ยังสาวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
เอเวอเรสส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในเมืองที่เป็นรอบๆปริมณฑลเช่นเพชรบุรี
ค่ะ
ชลบุรีระยองอะไรแถวเนี้ย
ค่ะ
วนๆรอบๆตรงนี้ความเจริญเนี่ยเข้าไปพ่อแม่เนี่ยยังเป็นใช้อาชีพเป็นเอ่อเกษตรกรบ้าง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการอบรมสั่งสอนลูกหรือการเปิดใจคุยเรื่องเพศน้อย
ซึ่งต่างจากสังคมกรุงเทพนะ เพราะสังคมกรุงเทพเนี่ยพ่อแม่เริ่มเปิดใจกว้างมากขึ้นหรือเปล่า
เอ่อง่ายๆเลยครับ
อืม
อย่างพ่อแม่ที่ผมรู้จักหลายๆคนก็ซื้อถุงยางให้ลูก
อืม
พกไปเลย
เพราะพ่อแม่เริ่มเปิดใจมากขึ้นแต่บางพื้นที่พ่อแม่ยังไม่อยากจะเปิดใจแบบนี้
ใช่ครับ
เพราะว่าความคิดในเรื่องแบบนี้อาจจะเป็นความเชื่อ แล้วก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ยไปทางนั้น เพราะฉะนั้นการซื้อให้เหมือนกับไปการไปส่งเสริมนะคะ
ใช่แต่จริงๆ
เรายังยอมรับไม่ได้
จริงๆเราต้องบอกว่าพอมันไปเกิดสังคมค่านิยมในลักษณะที่ว่าผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวต้องรักษาพรหมจรรย์จนถึงวันแต่งงาน
อืม
ยังเป็นค่านิยมในแบบไทยอยู่ซึ่งจริงๆในเชิงปฏิบัติบนโลกใบนี้มัน
อืม
มันเกิดขึ้นไม่ได้จริงนะครับเพราะว่าเราไปเอาวัฒนธรรมบางส่วนผูกพันกับเทคโนโลยีแล้วเอากลับมาเป็นวัฒนธรรมหลักเพื่อครรลองไลฟ์สไตล์ผมว่าอาจจะใช้ไม่ได้ผลในช่วงนี้
ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันมันเกิดปัญหาปัญหาที่เกิดขึ้นคืออาจจะความเครียดความรู้สึกเอ่อนำไปสู่ความรุนแรงได้ไหมคะความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นจากเรื่องความแตกต่างอย่างนี้ไหมคะ
ครับ ความความรุนแรงในครอบครัวครับเกิดขึ้นจากการสื่อสารโดยตรง
อืม
ถ้าเราเข้าใจกันพูดกันเข้าใจไม่มีการลงไม้ลงมือ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ทั้งพ่อลูกแม่
ค่ะ
สามีอะไรอย่างเงี้ยคนในครอบครัวเมื่อไหร่เราเข้าใจรู้เท่าทันอย่างเงี้ยฮะความรุนแรงก็จะลดน้อยลงบางที่เนี่ยเกิดความเครียดเครียดมากๆสะสมไม่รู้จะระบายกับใครสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปหาเพื่อนในอินเทอร์เน็ต
อืม อาค่ะ
เกิดอาชญากรรมหล่อลวง
ถูกล่อลวงเลยถ้าเป็นเด็กผู้หญิงนะ
ใช่
หรือเด็กผู้ชายก็อาจจะถูกล่อลวงได้เหมือนกัน
อันตรายครับ สมัยนี้ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มันก็มาถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองไม่รู้เท่าทันสื่อสารไม่คุยกับลูกว่าหนูเป็นยังไงบ้างไหนคือเราเอา iPad ให้ลูกแล้ววันดีคืนดีจะไปดึง iPad เข้ามาขอดูหน่อยซิคุยกับใครบ้าง
อืม
ไม่ได้แล้ว
อาจารย์อาจารย์พบปัญหาอย่างหนึ่งคือเด็กผู้หญิงอะค่ะหรือแม้กระทั่งเด็กผู้ชายด้วยกันอันเนี้ยเอ่อก็ถูกล่อลวงทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วสุดท้ายนำไปสู่เอ่อธุรกิจการค้ามนุษย์อะค่ะ
ครับก็ถ่ายรูปถูกหลอกให้ถ่ายรูป
ค่ะ ค่ะ
ของลับหน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากฮะหรือว่าแม้กระทั่งการหลอกให้ถ่ายวิดีโอคอลกันแล้วก็
ค่ะ อืม
snap รูปออกมาล่าสุดเนี่ยมีอาชญากรรมที่เขาไปดูก็คือมีเป็นคลิปเด็กอายุตั้งแต่
ค่ะ
ห้า ขวบ
ค่ะ
ถึง สิบ ขวบประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน กว่าคลิปแล้วก็มีการจำหน่ายกัน
ค่ะ อันนี้เป็นอาชญากรรมแล้วข้ามชาติด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเอ่อเกิดขึ้นในในประเทศไทยนะคะ
ครับ
รูปของเด็กหญิงไทย หรือแม้กระทั่งเด็กชายไทยเนี่ยก็ถูกขาย
ครับ
ในสังคมโซเชียลค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นทั้งหมดเลยจากการสื่อสารถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองได้คุยกันได้เข้าใจว่าเทคโนโลยีเนี่ยเราจะโยน iPad ไปให้ลูกอย่างเดียวโดยไม่ควบคุมไม่คอนดักหรือเราเนื่องจากพ่อแม่เนี่ยพอเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีไม่รู้แล้วว่าต้องใช้แอปตัวไหนในการฟิลเตอร์ลูก
อืม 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 ตอนนี้พ่อแม่ดูไม่รู้ แล้วแถมพอพอรู้ว่าเอ้ลูกดูอะไรก็ด่าค่ะ เนี่ย
ก็ก็อย่างที่บอกครับว่าจะกลับมาแล้ว
อ่า
เด็กเนี่ยพอไม่ได้มีสังคมไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้เจอฝูงอยู่กับบ้านพูดคุยกันไม่ได้สิ่งหนึ่งที่ตามมาแล้วคนเป็นเยอะมากคือโรคซึมเศร้า
อืม
มันก็สะสมไปบางทีบางคนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วไม่รู้ตัวบางทีอยากฆ่าตัวตาย
อืม อืม มี
อันนี้เกิดขึ้นเยอะนะคะในไทย
มีมีเกิด มีเกิดค่ะสำหรับเด็กในเมืองไทย คราวนี้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้าน คราวนี้เด็กก็ไม่อยากอยู่อยู่บ้าน
ครับ
เอ่อ เด็กก็ออกไปข้างนอก ทั้งทั้งที่ยุคโควิดเนี่ยนะคะ แต่ก็ออกไปข้างนอก ออกไปทำอะไรอยากออกไปบนท้องถนน เพราะว่าบางคนอาจจะสนใจเพราะว่าอ่านมากข่าวข่าวการเมือง ทำยังไง
จริงๆเรื่องของการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรคุยกันในบ้าน
<laughs> ใช่อันนี้
เพราะว่าแต่อันนี้เป็นค่านิยมที่ผิด
อืม
อันนี้เป็นค่านิยมที่ผิดเราต้องเข้าใจก่อนครับอาจารย์ว่าเราอยู่บนพื้นฐานประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนาะเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยเนี่ยในหนึ่งครอบครัวเนี่ยเราก็ต้องให้ประชาธิปไตยกันเองในบ้านก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะอาจารย์อยู่ฝั่งหนึ่งชอบพรรคหนึ่งโอเคผมอยู่ฝั่งหนึ่งชอบพรรคหนึ่งแลกเปลี่ยนทางการเมืองได้ไหมได้
อืม อืม อืม
ได้แลกเปลี่ยนทางการเมืองได้ไหมอาจารย์
เราจะแลกกันยังไงอ่ะ แลกเปลี่ยนกันยังไงในเวทีแบบไหนเราควรจะจัดยังไงคะ
คุยกันได้เลยครับในครอบครัวเหมือนเรื่องทั่วไปว่าวันนี้จะกินอะไร
อืม
ยิ่งไม่คุยแต่แต่อย่างที่บอกครับอย่าคุยโดยใช้อารมณ์
อืม
และหัวโขนแปลว่าอะไรพ่อแม่โอ้โหขวาเออเป็น
ชอบชอบพรรคนี้ชอบคนนี้นักการเมืองคนนี้แต่เด็กบอกไม่ได้ต้องอย่างนี้แล้ว
โอ้โหอยู่มานานอ่ะสมมติเด็กบอกโอ้โหอยู่มานานแล้วแม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
อืม
พ่อก็ต้องบอกว่าอ่ะอ่ะแล้วจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าข้อดีมีตรงไหนล่ะ
อืม
เพราะอะไรคุณพ่อถึงชอบ
อืม
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราแชร์ของเราบ้างนะ
อืม
เราแชร์ของเราบ้างนะข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างนี้นะอ่ะแล้วพ่อได้ยินมาแบบไหน
อืม อืม อืม
อ่ะแชร์กัน
ค่ะ
แชร์กันในเชิงประวัติศาสตร์เพราะผมถึงบอกว่าไม่มีพรรคไหนหรือไม่มีรัฐบาลไหนสมบูรณ์แบบได้ใจคนทั้งประเทศ
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะมี
ไม่มีทาง
ก็มีดี บางอย่าง
ครับ
ฮะแล้วก็มีเสียบางอย่าง แต่ว่าความรู้สึกของคนที่มีต่อนักการเมืองหรือทางการเมืองเนี่ยมันย่อมมีความแตกต่างกันเพราะว่าเอ่อเด็กเขาเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเขาก็อยากจะได้เอ่อความทันสมัยพรรคการเมืองที่มีแนวคิดทันสมัยที่ตอบโจทย์ของเขาได้
ครับ ครับ ก็เหมือนคุยกันภาษาเดียวกัน
ค่ะ
คือพรรคที่ conservative ก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็จะสื่อสารแบบ
อืม
conservative
ค่ะ
เอ่อวิธีการสื่อสารก็ conservative สื่อก็เป็นสื่อเดิมๆเก่าๆแต่ในขณะเดียวกันพรรคการเมืองที่สมัยใหม่
ค่ะอืม อืม
วิธีการนำเสนอ โอ้โห โดนใจฉันมากเลย
ใช่
ไหนจะรูปหล่ออีก
อืม
ไหนจะการศึกษาดีอีก
อืม
พูดนะ โอ้โห เห็นเลยว่าอนาคตประเทศไทยมันต้องสวยงามแน่เลย
เออ
วาดภาพอย่างนี้ทำแอนิเมชันขึ้นมาตึ๊ดตัดตึ๊ดตัด แต่ในขณะเดียวกัน ความเป็นจริงอาจจะทำไม่ได้แบบนั้น
อืม
ข้อจำกัดของการบริหารประเทศชาติไม่ได้ง่ายเหมือนเวลาเราพูด
อืม แล้วแล้วเด็กทำไมถึงได้เชื่อง่ายอะ
จริงๆต้องบอกว่าเด็กไม่ได้เชื่อง่ายนะครับอาจารย์
อืม
แต่เด็กได้รับรู้ข้อมูลมากกว่าอีกฝั่ง และอีกฝั่งก็ทำข้อมูลไม่ดี
อืม ทำทำไม่ดีแล้วทำไม่เป็นด้วยนะอ่าก็จะเป็นอย่างนั้นทำให้เกิดความความรู้สึกว่าเอออันนี้มันน่าสนใจมากกว่าตอนนี้
<laughs> ครับ ใช่ใช่ครับ
อาจารย์อยากจะถามว่าตอนนี้สื่อโซเชียลเขารับสื่อโซเชียลเยอะขณะที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่เนี่ยจะรับสื่อทางกระแสตรงทางทีวีอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักนะคะแล้วเราควรจะทำยังไงดีเพื่อให้เด็กเนี่ยหันมาสนใจทางนี้หรือคุณคุณพ่อคุณแม่หันมาสนใจทางนี้หรือเราควรจะทำยังไง
ครับ จริงๆ จริงๆเอ่ออย่างที่บอกว่าสมัยนี้อาจจะตัดสินไม่ได้ว่าใครเสพสื่อหลักสื่อรองอะไรมากกว่ากันอาจารย์
เออ
แต่อย่างหนึ่งก็คือว่าในกลุ่มไลน์ของอาจารย์ก็จะไม่เหมือนผม
อืมใช่ก็มีแต่ไลน์คนสูงวัย
นึกออกไหมฮะ กลุ่ม อ่ากลุ่มของอาจารย์ก็จะเป็นแบบหนึ่งเวลาที่แชร์ข้อมูลก็จะเป็นข้อมูลแบบหนึ่ง
อืมที่เราชอบสิเออเราเลือกแชร์ที่เราชอบ
ใช่ อ่าแต่ของผมก็เหมือนกัน
อืม
ของผมเองก็จะไม่ได้มีข้อมูลแบบแบบกลุ่มที่อาจารย์มีแล้ว
อืม อืม
เขาก็จะสนใจว่าอันนี้ออกคอลเลกชันไหน
อา
กระเป๋าอันนี้สวยนะ
เออ
ร้านทำผมนี้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยความสนใจต่างกันข้อมูลที่เราได้รับจากเพื่อนอย่างที่บอกครับว่าโซเชียลมีเดียมันคือการส่งต่อเป็น network เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
network กลุ่มกลุ่มแบบนี้ก็จะเป็น network แบบนี้
อืม
กลุ่มแบบผมก็จะเป็น network แบบผมอย่างผมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นี่มีปัญหากันบ่อยมาก
อืม อืม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีปัญหากับผม
อืม
เนื่องจากว่าแกไปรับข้อมูลจากไลน์
อืมค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเบาหวานบางทีจะมีเมนูแปลกๆว่ากินอันนั้นกินอันนี้
อาเชื่อสิ
อันนั้นต้มรวมกับอันนี้จะดีผมก็เลยบอกว่าตอนนี้ทุกคนต้องหยุดแล้ว
อืม
แล้วก็ไปติดตามเอ่อ official จากโรงพยาบาลเท่านั้นหรือคุยกับหมออย่างเดียว
ช่วงโควิดเนี่ยเราเราซื้ออะไรมาต้มกันใหญ่เลยเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้กระแสส่งมากันนี่แหละ
กระชายขิงอะไรก็ไม่รู้ผมก็จะได้รับทานประทานน้ำแปลกๆสม่ำเสมอครับอาจารย์
โดยคุณแม่ทำให้
โดยคุณแม่ทำให้แล้วเราก็แบบอันนี้คือสูตรอะไรบางทีกินก็อร่อยดีแต่ว่าอย่างที่บ้านผมเป็นเบาหวาน
อืม
ใช่ไหมฮะคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะท่านอายุเยอะก็ บางทีเนี่ยไปรับจากข่าวมาเราบอกว่าเอ้ยถ้าจะทำอะไรกินหรืออะไรเอาข้อมูลจากไหนเนี่ยส่งมาให้ดูหน่อยเพราะว่าต้องตรวจสอบหรือแม้กระทั่งลิงก์ต่างๆอย่างพ่อแม่อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
มีแอปเพราะว่าเราต้องรับ
อืม
เอ่อ เบี้ยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆก็จะมีแอปบางทีไปกดลิงก์เงินหายหมด
ค่ะ อา ใช่ค่ะ เราไม่มีความรู้ แต่ว่าลูก ลูกเราจะรู้มากกว่านะเรื่องพวกเนี้ย
ใช่ครับก็ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของวัยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่เองก็ต้องไปดู
ค่ะ
ลูกก็ต้องไปดูพ่อแม่นะ
อืม
อย่างผมเองผมก็ต้องไปดูพ่อแม่อย่างพ่อแม่เองก็ต้องไปดูลูก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรื่องของการสื่อสารต้องเปิดใจ
แล้วตอนนี้พ่อแม่ไม่มีลูกนะ ก็เลยบางคนเนี่ย ก็เลยมอง หรือลูกไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ย จะทำยังไง แล้วจะ จะทำการ ข ทำความเข้าใจกับคนต่างวัยที่ ที่เขามีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง เพราะคนพวกนี้ก็จะมีอคติ
ครับ
เด็กก็จะมีอคติกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มีอคติ คราวนี้ไม่ได้เรื่องในครอบครัวแล้วนะ แต่เป็นในเรื่องในสังคมทั่วไปเนี่ย
จริงๆมุมมุมมองผมเนี่ยผมมองว่ารัฐต้องมีบทบาท
อืม
รัฐเองต้องมีบทบาทเรื่องนี้ คือจริงๆต้องบอกว่าเราเองอ่ะเรามีช่องว่างระหว่างวัยนะครับเรามีช่องว่างระหว่างวัยแต่ทีเนี้ยช่องว่างระหว่างวัยของของเราเองเนี่ย
ค่ะ
ควรจะถูกขจัด
อืม
ด้วยฟังก์ชันของรัฐ
อ่า แล้วรัฐเนี่ย ควรจะทำ สื่อแบบไหนช่องไหนถึงจะถึงใจของคนต่างวัย แล้วให้คนสองวัยเนี่ยเข้าใจกันได้
เอ่อณสมัยก่อนนะครับอาจารย์ถ้าอาจารย์จะรณรงค์อย่างหนึ่งเนี่ยให้คนทั้งประเทศรับรู้เนี่ยอาจารย์จะรณรงค์ผ่านอะไร แน่นอนอาจารย์ต้องรณรงค์ผ่านทีวี
จ้ะใช่
เป็นอันดับหนึ่งถูกไหมฮะ
อาใช่
รองลงมาคืออาจารย์จะรณรงค์ผ่านวิทยุ
ใช่
อาจารย์รู้ไหมครับว่า วันนี้มีทีวีทั้งหมด ยี่สิบกว่าช่องในดิจิทัล
อา
เพราะฉะนั้นเรตติ้งมันถูกกระจายเมื่อก่อนสมัยก่อนอาจารย์ออกสามห้าเจ็ดเก้าพร้อมกันคนรู้ทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ
แต่ในปัจจุบันถ้าอาจารย์ออกสามห้าเจ็ดเก้าคนไม่พร้อมแล้ว
คนไม่รู้ <chuckles>
คนไม่รู้แล้วและค่าใช้จ่ายก็เยอะกว่า
ค่ะ
แต่ ทุกคนมี ไลน์ ฮะ
อืม
user ของ ไลน์ เนี่ย มีทั้งหมดนะครับ ร้อยล้าน user
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยมีเจ็ดสิบล้านคนแต่ทำไมมีหนึ่งร้อย
นี่ของประเทศไทยนะคะ ใช้ไลน์กันเยอะมากเลย
อ่าแต่ทำไมมีหนึ่งร้อยรู้ไหมฮะอาจารย์ เพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยบางทีใช้สองเบอร์
อา อาจารย์เองตอนนี้ก็มีหลายมีมากกว่าหนึ่งแล้วอืม
อ่าก็มีไลน์ สอง account เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ไลน์ เนี่ย มีกินคนกินประชากรนะครับ
ค่ะ
มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะสื่อสารรัฐต้องเลือกผ่านทำผ่านไลน์
ค่ะ
แต่วิธีการทำอะครับต้อง modernize
อืม
ต้องต้องต้องคิดแบบ คิดแบบใหม่อย่างเช่นแบนเนอร์ pop up ใน ไลน์ แล้วก็ให้เขากดมาหรืออีกฟังก์ชันหนึ่งที่รัฐควรทำคือต่อยอดแอปเป่าตัง
อา ๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ มันต้องน่าดู น่ากดต่อด้วยนะ
คือทุกคนมีแอปเป่าตังหมดในประเทศไทยผมมองว่าประมาณ
อืม ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีหมด เพราะเราใช้สวัสดิการของรัฐผ่านแอปพวกนี้
ใช่
แต่ว่ารัฐเองเนี่ยมองแอปเนี้ยเป็นแอปจ่ายตังค์แต่ไม่แอปไม่มองแอปเนี้ยเป็นแอป communication
ถ้าไม่ใช้แอปนี้เป็นทุน
ใช่
ถ้าใช้แอปนี้เป็นทุนเพื่อที่จะทำประโยชน์เพื่อการสร้างสรรค์สังคมให้ดีอ่ะ
ครับ
มันจะได้ประโยชน์มากเลย
คือจริงๆผมต้องยกตัวอย่างอย่างเช่นดูไบ
อืม
ดูไบเนี่ยเขาจะมีแอปแอปเดียว เขาทำทุกอย่างผ่านอันนี้เลยเรียกว่าดูไบแอป
โอ้เขา แล้วรัฐบาลสามารถควบคุมอะไรได้ด้วยจากผ่านแอปนี้แล้วก็เป็น
ถูกต้อง
Big Data ของรัฐบาลค่ะ
ใช่ครับ รัฐเนี่ยสามารถ utilize ได้
ค่ะ
ไม่ต้องไปออกหมอพร้อมหมอชนะ เราชนะอะไรทำแอปเดียว
อืม
แล้วทำให้ fulfill
โอ้ตอนนี้เยอะมากเลยไม่รู้จะใช้แอปไหนฮะ
นึกนึกออกไหมฮะ แล้วก็บางทีเนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่ได้เหมาะจะมีหลาย ๆ แอปแบบนั้น แต่ว่าแอปหนึ่งแอปแล้วครบไปเลย
อืม
แล้วก็ทำระบบ Data ทำ เอ ไอ นะครับ เอาข้อมูลออกมา analyze ดูซิว่าประชาชนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์แบบไหน
อืม
ใช้ชีวิตยังไง โดนหลอกด้วยวิธีการแบบไหน อย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งจริงๆ ผมมองว่ารัฐเองอ่ะจำเป็นที่จะต้อง utilize สิ่งพวกนี้
ค่ะ
ให้เกิดขึ้น
นี่นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับสังคมไทยนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยซึ่งดูแลเอ่อเรื่องของการบริการสาธารณะให้กับประชาชนทั้งหมดนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็พบว่าความความสามารถในการรองรับข้อมูลข่าวสารเนี่ยมีความแตกต่างกันระหว่างวัยต่างๆเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้เกิดขึ้นนะคะก็อยากจะให้คุณณัฐพงษ์เนี่ยฝากอะไรไว้กับการพัฒนาเรื่องของการสื่อสารให้ดีขึ้นค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกครับว่าการสื่อสารที่สำคัญที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับก็คือเริ่มต้นเลยก็คือเริ่มจากครอบครัวเป็นหลักนะครับซึ่งถ้าครอบครัวเรามีการคุยกันก็จะส่งผลให้สังคมนะครับเมื่อลูกออกไปพ่อแม่ออกไปสู่สังคมที่ทำงานสู่สังคมใหญ่นะครับก็จะทำให้สังคมเนี่ยมีคุณภาพมีประสิทธิภาพอย่างที่บอกครับว่าไม่ว่าเราจะคุยกับใครคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงหรือคนที่เราไม่รู้จักเลยเมื่อต้องมีการสนทนากันขออย่างเดียวเลยครับเปิดใจ
ค่ะ ค่ะ
และรับฟัง
ต้องเปิดใจทั้งวัยนี้วัยนี้ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก
ต้องต้องเปิดใจทุกท่านครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ลดปัญหาเรื่องช่องว่างระหว่างวัยได้เป็นหลัก
ที่สำคัญคือทำยังไงถึงจะเปิดใจได้อันนี้ต้องวิธีคิดเลยค่ะว่าจะทำยังไงต้องพยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมด้วยรูปแบบใหม่ๆนะคะคือเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะนั่นนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะพูดคุยในวันนี้ซึ่งเป็นเรื่องของการลดช่องว่างระหว่างวัยด้วยการสื่อสารซึ่งวิทยากรของเราก็คือคุณณัฐพงษ์รอบคอบนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท โอ ทู Inter จำกัดนะคะซึ่งพูดถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเราในวันนี้รายการ Zonta Academy by Zonta กรุงเทพหกของ Lady and Family ทางทีวี BMC TV แล้วก็ดิฉันดรถวิลวดีบุรีกุลซึ่งเป็นนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพหกต้องขอขอบคุณนะคะท่านวิทยากรนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
แล้วก็พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ